ถามหน่อยฮะเรื่องเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็น ผ้าเปื้อนเลือดหรือมือถือเนี่ย ไม่เกี่ยวกับผมใดๆทั้งสิ้นนะฮะไม่เกี่ยว แล้วก็คนใกล้ชิดก็ไม่เกี่ยวนะฮะปฏิเสธโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็ตอบแค่คำนี้คำเดียวแล้วกันแล้วก็ไม่ไปกล่าวหาใครนะฮะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูแล้วกันดูไปเดี๋ยวเวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์เองนะครับอ๋อซาร่าพี่ไม่ได้ยุ่งอะไรแล้วเพียงแต่พี่คอยดูเฉยๆน้องซาร่า พี่ยุ่งพี่ไม่ได้ยุ่งพี่แค่เป็นพยานในส่วนของที่ DSI เขาต้องการกล้องแค่นั้น แล้วพี่ก็ไม่ได้ยุ่งเพราะว่าเราไม่ได้มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะครับ พี่ไม่ได้ยุ่งคือเรายุ่งในฐานะที่เป็นพยานราชการแค่นั้นนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ยุ่งอะไรอีกเพราะถ้าเรามีหลักฐานเพิ่มเติมเราก็ต้องให้อีกถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องให้นะครับ จะของ อะไรจริงอะไรเท็จเนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็จะรับทราบข้อมูลทุกอย่าง แล้วก็ใช้วิจารณญาณเป็นของตนเองนะครับแล้วก็ไปสรุปเอานะเพราะทุกคนโตกันแล้วนะครับ ทุกคนโตกันแล้วนะฮะ ก็ให้เป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับ จะนับถือใครไม่นับถือใครเชื่อใครไม่เชื่อใครก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของพี่น้องประชาชนพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ อ๋อไป <laughs> ดูเรื่องผ้าเนี่ยไม่มีใครส่งให้นะครับไปดูตามหลักฐานไปเช็คที่ไปรษณีย์ได้นะฮะ ก็จะ ไม่มีชื่อผม แล้วก็จะไม่มีคนของผมไปเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปดูตามหลักฐานทางราชการนะฮะ ไปดูตามหลักฐานทางราชการเพราะสมมุติถ้า พี่เป็นคนทำพี่ก็จะบอกว่าเป็นคนทำถ้าไม่ได้เป็นคนทำก็จะบอกว่าไม่ได้เป็นคนทำแค่นั้นเองนะฮะ สั้นๆง่ายๆนะครับเราเป็นนักการเมืองเราต้องพูดตรงๆนะครับแค่นั้นนะฮะ อะไรทำคือทำอะไรคืออะไรไม่ทำก็คือไม่ทำนะครับ คุณต้นบอกพอเถอะก็ไม่เป็นไรนะฮะจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อะไรก็แล้วแต่นะฮะใช้วิจารณญาณของตนเองนะฮะ ตกลงพี่เต้คิดว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมเหมือนเดิมครับฆาตกรรมฮะฆาตกรรมแต่ไม่ทราบว่าใครทำนะฮะ แต่ไม่ทราบว่าใครทำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้การคาดการณ์ของพี่จะผิดพี่ก็ยังเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมนะครับเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับจุดยืนเหมือนเดิม ถ้าจุดยืนจะผิด ไปจากที่เราคาดการไว้ก็ไม่เป็นไรก็ยอมรับสภาพไปว่าเราคาดการณ์อ่ะเราคาดการณ์เราสันนิษฐานอ่ะมันเป็นสิทธิ์ของความคิดของเราใครจะมาห้ามไม่ได้นะครับ เพราะสมมุติถ้าเราคาดการณ์ว่าเป็นอุบัติเหตุเราจะมานั่งพูดกันทำไมวันนี้ถูกไหมครับ คนที่ถอนแจ้งความเป็นคุณแม่พนิดานะครับคุณแม่พนิดาไปถอนแจ้งความด้วยตนเองนะฮะไม่ได้มีการมอบอำนาจนะครับคนที่ถอนได้คือผู้เสียหายในคดีอาญา ของแม่น้องแตงโมเท่านั้นนะครับคนอื่นไม่มีสิทธิ์นะฮะคุณแม่เขามีความคิดเป็นของตนเองนะครับไม่มีใครที่จะไปครอบงำเขาได้นะครับ เป็นดุลพินิจและอย่างคือไม่มีใครไปจับมือแม่แล้วเซ็นนะฮะแม่เซ็นเองนะครับ แล้วก็ไม่มีใครไปกอกหูแม่ต้องเซ็นนะแม่ต้องเซ็นนะ หรือแม่ไม่เซ็นนะครับไม่มีใครบังคับแม่พนิดาได้แม่เขาเป็นตัวของตัวเองนะครับ